แตกทั้งงานน้องวันใหม่ร้องเพลงส่งคุณแม่งามทิพย์พร้อมข้อความกลั่นจากหัวใจขอบคุณแม่ที่พาหนูมาอยู่ในบ้านที่ดีๆเป็นการจากลาที่ยากจะทำใจภายหลังครอบครัวทำพิธีชาปนากิจส่งคุณแม่งามทิพย์ฉัดบริรักษ์ครั้งสุดท้ายที่วัดพระศรีมหาธาตุบรมหาวิหารในวันนี้ วันที่14มิถุนายน2568ถ้มกลางบรรยากาศแสนเศร้าโดยสีพี่น้องบอยปกรณ์น่องธนาพัทและน้องวันใหม่สลับกันขึ้นกล่าวคำอะไรถึงคุณแม่ผู้เป็นที่รักของครอบครัวขณะที่คำอำลาของน้องวันใหม่กลั่นออกมาจากหัวใจทำเอาคนในงานน้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะอุ๊ยแต่ที่ทุกคนรู้จักคือแม่ทิพย์ คุณแม่มี A.K.A. ด้วยชื่อโมโม่คุณแม่เกิดเมื่อวันที่27สิงหาคมพุทธศักราช2499ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองคุณพ่อชื่อนายปักชิวแทสฉวนส่วนคุณแม่ชื่อนางจุนเสียงแท่จังเป็นบุตรคนที่4จากทั้งหมด5คนสมรสกับ,บป,ป้าเลอพงมมหามณีขจร มีบุตรธิดาด้วยกันสี่คนนายประกอรแฉบริรักษ์นายธนาแฉกบริรักษ์นายพัชแฉกบริรักษ์และหนูเลืกสาวของคุณแม่เด็กหญิงพัณณ์ไชยแฉกบริรักษ์คุณแม่จบการศึกษาระดับมธัธยมที่โรงเรียนตันติวิทยาคมจังหวัดอาา่างทองและโรงเรียนสมทุกิจราชดังดิจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดีเมื่อกี้วันใหม่ีจริงแล้วมีเรื่องที่อยากจะพูดนะครับแต่ว่าน้องบอกว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่รนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าขอหนึ่งต้องขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณแทนคุณแม่ที่มาร่วมส่งแม่กันเยอะมากๆเลย ชีวิตของผมผมมีความสำเร็จอยู่หลายเรื่องโดยที่ผมทำมันลงมือทำแต่ว่ามีเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือการได้เกิดเป็นลูกของแม่แล้วผมก็คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจที่ได้เห็นลูกๆทั้งสี่คนเติบโตขึ้นมาทั้งดีส่วนลูกสาวของคุณแม่คนนี้น้องวันใหม่คนที่แม่รักแล้วก็เป็นห่วงมากที่สุด ตัวเราสามคนอยากบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะพี่ชายทั้งสามคนของเขาดูแลอย่างดีแน่นอนคอ,อยมองจากข้า,ง,าง,ขงบนนะแม่รักแม่นะรักมากๆนะครับ ผมก็ผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเรื่องที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับก็อยากจะเอามาแชร์ทุกคนทรงวันนี้นะครับจริงๆต้องขอบคุณแขกทุกคนแล้วนะครับจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับที่ดูแลคุณแม่ไม่อย่างดีตลอด6ปีนี้นะครับครับผมก็ตัตนเด็กเนี่ยผม เคยได้ยินคนพูดมาตลอดว่าคนเราอ่ะอยู่ให้คนรักจากไปให้คนคิดถึงซึ่งแม่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยคน์นี้จริงๆแม่เป็นคนที่ใจดีมากๆนะครแม่ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าใครเดือดร้อนมาหาแม่แม่ยินด,ดีช่วยเสมอนนะแม่ยอมเสียสละ แล้วก็ยอมระบบาด้แทนเลยจนตอน,นเด็กผมเคยสงสัยแล้วก็คุยกับแม่ครับว่าทําไมแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่น,นมากมายขนาดนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีคําตอบอะไรนะครับจนวันนี้ผมได้คําตอบแล้วว่าโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือพวกนั้นกลับกลายมาเป็นความรักที่ทุกคนมีให้กับแม่ในวันนี้แม่ที่ผม เห็นว่าเป็นคุณแม่ธรรมดาธรราคนหนึ่งอยู่ที่บ้านมีคนรักมากมายรวมถึงทั้งในโซเชียลด้วยนะครับที่มีคนกล่าวถึงคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมพวกผมรู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจเหล่านั้นนะครับหลายๆคนก็เป็นห่วงคุณแม่นะครับเรื่องอากานป่วยซึ่ง จริงๆคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมากๆนะครับเขาไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ต้องลำบากมาเยี่ยมเขาแม้กระทั่งจริงกับพวกผมเองแม่ไม่เคยแสดงความอแอนแให้เห็นเลยเพราะว่าแม่จะสอนตลอดว่าให้เข้มแข็งไม่ว่าจะเจอกับอะไรเดี๋ยวมันจะผ่านไป ซึ่งแม่เป็นคนแบบนั้นจริงผมกับแม่เคยคุยกันนะครับตอนเมื่อนาแล้วช่วงที่คนเริ่มจักแม่ใหม่ๆก็จะมีคำถามที่มาที่แม่บ่อยมากว่าแม่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูกแบบเติบโตมาอย่างดี ซึ่งเราสองคนก็จะคุยกันว่ามันจริงๆมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรบ้านผมก็เป็นเหมือนครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งที่เติบโตมาแบบคนทั่วๆไปแต่ถ้ากลับมาถามคําถามนั้นในวันนี้ผมจะตอบเลยว่าเพราะว่าพวกผมมีแม่เป็นตัวอย่างที่ดีในทุกๆแนวทางเวลามีคนมาชื่นชมว่าแม่เก่งนะเลี้ยงลูกสามคน แม่เลี้ยงลูกยังไงเดินเข้ามาบอกผมว่าเนี่ยมีแม่เป็นต้นแบบในการเลี้ยงลูกผมภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกแม่แล้วก็ดีใจมากๆที่อย่างน,อน้อยครอบครัวเราก็ได้เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นนะครับสำหรับพวกผมเนี่ยแม่ห่วงมากๆแม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาเขาก็ยังทำงานหนะัก ซึ่งผมก็จะบอกเขาตลอดว่าแม่ไม่มีแล้วต้องทําแล้วพวกผมดูแลตัวเองได้เขากลัวว่าวันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วพวกผมจะลำบากเขาก็เลยพยายามจะสร้างอย่างไว้ให้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แม่สร้างไว้ให้แล้วก็ดีที่สุดก็คือการที่ผมได้มีพี่น้องที่ดีแม่สอนให้เรารักกันทำกัิกีกันตลอด แังนั้นแม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าพวกผมจะไม่หวนทิงกันแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็ผมก็คงจะเหงาแล้วก็คิดถึงแม่มากๆเพราะว่า,าหลายๆเรื่องราวก็อาจจะไม่มีใครมาคอยรับฟังของผมแล้วไม่มีใครที่จะเข้าใจผมได้เท่าแม่ที่สุดแล้วแล้วก็การเดินทางของแม่ในโลกใบน,นี้มัน สิ้นสุดตรงนี้ผมก็ขอให้การเดินทางครั้งใหม่ของแม่มีแต่วความสุขพบเจอแต่แสงสว่างแล้วก็ให้แม่ได้ไปเจอกับป้าตามที่แม่เคยได้บอกไว้แล้วก็เชื่อมากๆเลยว่าไม่ว่าแม่จะมองพวกผมทั้งสี่คนมาจากที่ไหนก็าตามแม่จะต้องภูมิใจแม่จะอยู่ในใจคัดตลอดไปกลับบ้านแล้วย ขอขอบคุณ,ค,ณ,ค,ค,ณคุณแม่นะคะที่ทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นทาหนูไปอยู่ในบ้านดีๆ นที่เก่งที่สุดของหนูเลยแม่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆหนูรนะักขอบคุณคุณแม่มากๆที่ทําให้หนูมีวันนี้ได้แม่สอนทุกอย่างให้หนูรู้ใจดูแลตัวเองตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วหนูจะทําให้แม่เห็นนะคะแม่คอยดูหนูอยู่บนฟ้าแน่เลยหนูจะทําให้แม่เห็น ว่าหนูจะเป็นคนเก่งเหมือนคุณแม่คุณแม่มาหารบ่อยๆนะรักแม่ที่สุดนะค่ะรู้ขอโทษคุณแม่นะท่านน้องเพื่อหนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังนะรักแม่ที่สุดนะคะคขอบคุณะคะ่ะ หรับผมแล้วเนะี่ยไม่ต้องบอกแม่ก็คงรู้ว่าแม่คือทุกอย่างในชีวิตของบอยเลย <c oughs> แม่คือนักสู้ต้องแต่ที่ผมโตมา สูงไอ้ผมเห็นมาตลอดภาพจำที่ผมเห็นก็คือแม้ออกจากบ้านกันตอนเชา้ากลับมาตอนดึกๆแต่จู่ๆที่แม่กลับมาแม่ไม่เคยแสดงอาการนี่อะไรรู้ไหผมเห็นเลย จนผมไม่เคยรู้ด้วยสัาว่าแม่ออกไปทำอะไรแม่เหนื่อยแค่ไหนจนวันนึ่งผมได้มาช่วยงานแม่ผมได้รู้ว่าสิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกๆวันมันโคตรเหนื่อยแต่แม่พหญิงตัวรลยกๆคนเดียวแม่ทำได้ยังไง ผมก็เคยทำแม่เหมือนกันล้วแม่ทำไหวได้ยังไงตอนนั้นยังไม่มีวันใหม่แม่บอกว่าก็แม่ต้องดูแกแมก่ต้องเลี้ยงดูพวกแกสามคนไงแม่กลัวสิ่งที่แม่กลัวที่สุดก็คือแม่กลัวตาย ว่าแม่กลัวว่าลูกสาคนจะอยู่ยังไงแต่ว่าต่อจะให้แม่จะเห,หนื่อยแค่ไหนพอผมโตขึ้นมาพวกผมสามคนต่างมีชีวิตออกไปทำงานข้างน,นอก แม่ก็ยังเป็นแม่ที่ทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าพวกผมจะดูแลตัวเองได้มากแค่ไหนแม่ก็ยังไม่เคยที่จะเปลาการทำงานของตัวเองลงเลยแต่ต่อให้แม่จะทำงานหนักแค่ไหนแม่ไม่เคยลืม ที่จะดูแลความรู้สึกของพ่อผมสามคนรวมถึงวันใหม่ด้วยในวันที่มีวันใหม่เข้ามาอยู่กับพวกเราทุกครั้งที่ผมกลับมาจากถ่ายละครนึกๆแม่จะรอถามว่าเดื่อยไหมกินอะไรมาหรือ,อยังกินสาลี่ไหม เดี๋ยวแม่บอกให้ใไม่เคยินสาลีที่ไหนอร่อยเท่าที่แม่บอกให้ผมกินเลยขอโทษครับ สำหรับผมแล้วอะแม่เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางในชีวิตผมมาตลอดเลยไม่ว่าผมจะทำอะไรผมจะเจออุปสรรคผมต้องการขับ,บรึกษาถ้าผมหันมาผมจะเห็นแม่อยู่ข้างๆตลอดผมไม่เคยอายใครที่ผมจะต้องคอยบอกเขาว่าผมต้องถามแม่ก่อน ผมต้กษาแม่ก่อนเพราะผมมั่นใจตลอดว่าสิ่งที่แม่แนะนำมานั่นแหละสิ่งที่ดีที่สุดถึงแม้วันนี้แม่จะไม่ได้อยู่เป็นเนพียมทิศให้บอยแล้วอ่ะ บอยก็อยากบอกแม่นะว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอะไรบอยอีขออะไรรู้ไหมแม่เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่บอยเดินตามแม่มาตลอดนะบอยจดจำเส้นทางทุกอย่างที่แม่บอกไว้ให้หมดแล้วทุกสิ่งที่แม่สอนทุกแม่ เคยให้บอยเรียนรู้จากแม่บอยจาได้หมดแล้วสิบบอยจะไม่ได้เดินเก่งเท่าแม่แต่บอยมั่นใจว่าสิ่งที่แม่สอนบอยไว้อ่ะบอยจะไม่หลงทางแน่นอนแล้วก็สุดท้ายถ้าแม่ได้ยินบอยอยากให้คำมั่นสัญญากับแม่ไว้ตรงนี้ ว่าบอยจะดูแลนุ่นฮะวันไหนต่อ้พวกมันจะออกไปมีครอบครัวของตัวเองบอยก็จะไม่ชิงพวกมันอนะ่ะเพราะว่าความรักที่แม่สิงไว้ให้กับพวกบอยแล้วก็คอยสอนให้พวกบอยรักกันนั่นแหละนี่สิ่งมีค่าที่สุดที่แม่ทิ้งไว้นะ ไปเจ็ดวันแล้วเปมนได้เข้าฝันเลยแม่ขอโทษครับขอโทษครับทีนี้นงครับลืมขอโทษครับมันมีความสุขอยู่อย่างหนึ่งนะครับ แม่เรียกว่าเป็นความสุขที่สุดข,ของแม่อย่างหนึ่งเลยโดยเฉพาะตั้งแต่ที่บ้านเรามีมาเลยก็คือการที่แม่เนี่ยได้นะถ่ายคลิปดูลูกสาวตัวเองร้องเพลง พอแม่ได้คลิปมาแม่ก็จะออกมาเปิดนอนเปิดดูวนวนวน,วนอยู่คนเดียวยิ้มน,น้อยยิ้มใหญ่วันนี้ลูกสาวแม่จะร้องเพลงส่งแม่ขึ้นสวรรค์นนะแม่ เปิดกล้องแล้วแม่เอาไปดูข้างบนนั้นเลย